สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลูกศิษย์อาลัย เจ้าคุณเย็นเต็ก เจ้าอาวาสวัดโพแมน มรณภาพแล้ว สิริอายุมงคล เรียกได้ว่าลูกศิษย์ต่างก็อาลัยหลังเจ้าคุณเย็นเต็ก มรณภาพ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 พระมหาคณาจารย์จีนทรีมสมาธิวัฒน์ เย็นเต็ก เจ้าคณะใหญ่จีนนิกายแห่งประเทศไทย ประธานคณะกรรมการสงฆ์จีนนิกาย เจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณาคุม และรักษาการเจ้าอาวาสวัดหมื่นพุทธเมตตาคุณาราม ได้มรณภาพแล้วอย่างสงบสิริอายุ 87 ปีพรรษา 65 พระมหาคณาจารย์จีนทรีมสมาธิวัฒน์ เย็นเต็ก มีนามเดิมว่าวีรโพธิชาญประเสริฐ เป็นชาวกาญจนบุรีเกิดปีพุทธศักราช 2479 ได้เข้าบรรพชาอุปสมบทที่วัดโพเย็น สังกัดจีนนิกาย อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2500 โดยพระมหาคณาจารย์จีนทรีมสมาธิวัฒน์ โพแจ้ง เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าเย็นเต็ก ต่อมาหลังอุปสมบทได้ศึกษาปฏิบัติธรรมกับพระอุปัชฌาย์และช่วยเหลือท่านสร้างวัดโพแมนคุณารามจนสำเร็จ เมื่อพระอุปัชฌาย์มรณภาพในปีพุทธศักราช 2529 ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสจนปัจจุบัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ